สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเยาวราชกันนะ รถจะติดนิดนึงนะครับ นี่ครับเราก็เข้ามาแล้วครับ ช่วงตรุษจีนนี่รถจะติดมากเลยครับ นี่ครับเราเข้ามาแล้วครับนี่เจอซอยแรกเลยครับซ้ายมือถนนสุกรครับ แต่ปีนี้ไม่ค่อยคึกคักนะครับปีนี้ก็เงียบๆนิดนึงครับ เดี๋ยวเราก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศครับนี่ครับก็มีน่าจะมีงานที่ศาลเจ้านะทางซ้ายมือครับ เพื่อนๆเห็นไหมซ้ายมือครับมีงานที่ศาลเจ้า นี่ครับงานที่ศาลเจ้ามีป้ายซินเจียยุอีซินี้งวดใช้ เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าศาลเจ้าอะไรครับ นี่ครับมีงานที่ศาลเจ้าครับ ที่เยาวราชนี่จะมาได้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็คือรถไฟใต้ดินครับมีรถไฟใต้ดินด้วย แต่ถ้าขับรถมาก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่ารถมันติดแน่นอนครับ แต่ร้านค้าก็ปิดเยอะนะครับเนี่ยร้านค้าผมเห็นปิดหลายร้านเลยครับ เนี่ยร้านค้าปิดหลายร้านเลยครับ อันนี้เรายังเข้าไม่ถึงตัวเยาวราชนะครับเดี๋ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตามรถนี่แหละครับ เนี่ยครับเราเลี้ยวไปตามรถแล้ว ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์นะครับมีลูกโป่งเต็มเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับมีสัญลักษณ์ ของงานไปตลอดทางนะครับเขาแขวนไว้ข้างบนนะถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวรถจะติดไปตลอดทางครับเพื่อนๆ แต่ให้เพื่อนๆได้ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะครับ ของร้านค้าของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ เนี่ยครับ มีเขาแขวนไว้สัญลักษณ์ ของงานตรุษจีนไว้ตลอดทางเลยครับ เนี่ยสวยครับ ถ้ากลางคืนก็จะสวยอีกแบบนึงครับ เพราะว่าเขา ก็จะมีงานครับ แล้วก็เปิดไฟ แต่ผมพาเพื่อนๆมาช่วงวันเพื่อมาดู ทิวทัศน์สองข้างทาง ว่า ร้านค้าเขาขายอะไรบ้างเป็นยังไงช่วงกลางวันครับ กลางวันมันจะเห็นมากกว่ากลางคืน กลางคืนมันไม่ค่อยเห็นครับ แต่รถติดโคตรๆเลยครับ ขอบอก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาขับรถวนรอบนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงนะครับ เพราะผมก็กลัวโควิดโอมิครอนครับ เราไม่ลงดีกว่า เราขับรถวนเที่ยวรอบๆดีกว่าครับ อีกอย่างที่จอดรถมันหายากครับแถวเนี้ย ถ้าจอดนี่ก็ต้องเสียเงินอย่างเดียวครับ อ๋อข้างหน้าเขามีไฟแดงครับ แต่ว่ารถมันติด ข้างหน้าก็มีอีกแยกหนึ่งครับ เป็นแยกเล็กๆ เขาเรียกแยก เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เป็นแยกเล็กๆครับ มีแยกหนึ่งแยกเล็กๆ ไฟเขียวแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ จะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่า เราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่เลี้ยวครับ เราจะตรงไป เดี๋ยวผ่านปิกอัพคันนี้ก่อน ผ่านปิกอัพคันนี้ผ่านคันนี้ เดี๋ยวได้เปล่า จะตรงไปเรื่อยๆ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เขาจะมีป้ายเขียนแล้วว่าซินเจียยุอีซินนี้งวดใช้ปี 2022 ครับ นี่ครับ มีไปเรื่อยๆ อ๋อ นี่แยกเฉลิมบุรีครับเพื่อนๆ อันนี้คือแยกเฉลิมบุรี รถบางคันเขาไม่อยากติดเขาก็จะเลี้ยวขวาครับ แต่เราก็จะตรงไปที่รถติดๆนั่นแหละครับ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของเยาวราชช่วงงานตรุษจีนครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ตรงไปเรื่อยเลย เขาเลี้ยวเราไม่เลี้ยวครับเราตรงมาเลยครับ เนี่ยเขาจะเลี้ยวกันเราก็ตรงไปครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นสองข้างทางไหมฮะ สองทางแต่ละร้านนี่ก็จะแสดงสัญลักษณ์ของตรุษจีนเลยครับ เนี่ยครับมีร้านหูฉลาม นี่ครับมีหูฉลามมีสัญลักษณ์ของครีบปลาฉลามด้วยนะครับ มีขายเกาลัดมีขาย นี่ครับเห็นไหมฮะเกาลัด นี่ครับเพื่อนๆ โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะนะฮะเดี๋ยวมีโซนหนึ่งก็จะเป็นร้านทองครับเนี่ยเริ่มครับเริ่มเข้าไปโซนร้านทองแล้วฮะ มีร้านทองโต๊ะกลางแม่ทองใบ หัวเส้งเฮง โอ้มีเยอะครับ มีร้านนาฬิกาด้วยนะครับ ร้านนาฬิกานี้ร้านดังนะฮะร้านสีทองพาณิชย์ครับของซิติเซ่นครับ นี่ครับสีทองพาณิชย์นี่ร้านดังเลยนะฮะร้านใหญ่ร้านดังเลยครับเขาขายนาฬิกามานานแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะสังเกตดูจะสังเกตเห็นคนใส่เสื้อแดงเยอะนะฮะเนี่ยคนใส่เสื้อแดงผมก็ใส่เสื้อแดงครับวันนี้ ตรุษจีนสัญลักษณ์คือใส่เสื้อแดงนะเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าโซนพวกร้านทองแล้วครับ นี่ครับข้างหน้าเป็นโซนร้านทอง เนี่ยร้านทองจะเยอะครับโซนนี้ครับนี่เป็นโซนร้านทองฮะตะกี้ที่ผ่านมานี่เป็นพวกโซนร้านอาหารฮะอันนี้เป็นโซนร้านทองครับเนี่ยครับ หัวเซ็งเฮงนี่ก็ร้านดังห้างทองโต๊ะกังห้างทองเยาวราช โอ้มีหมดเลยครับ เดี๋ยวให้รถคันหน้าไป เดี๋ยวมันจะติดตรงนี้ไปถึงข้างหน้าเลยครับระยะทางไม่ไกลนะแต่ว่าติดครับ น่าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นถนนวันเวย์นะครับ จะไม่มีรถสวนทางครับ ถ้าจะไปอีกเส้นหนึ่งเราต้องไปเลี้ยวขวาอย่างเดียวครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปถนนอีกเส้นหนึ่งครับ จะกลับจะ สวน วิ่งรถสวนกันไม่ได้ครับ นี่ครับ ก็มีขาย เกาลัดเทียนซาน อันนี้ก็ นี่ฮะก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินฮะเนี่ยฮะมีนักท่องเที่ยวมาเดินครับ มีครับ เนี่ยมันมีนักท่องเที่ยวมาเดิน นี่ครับมีครับนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นกัน มาเดินชมเยาวราชกันครับ นี่ฮะนี่อันนี้คือดงร้านทองเลยครับนี่ครับฮั่วเซ่งเฮง โต๊ะกังเยาวราช เลียวเส้งเฮงโอ้มีเยอะครับ มอไซค์มาเยอะครับเนี่ยเขาก็เลาะๆมาครับ นี่ครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากไปสุดมันก็จะมีพวกซอยต่างๆที่สามารถเลี้ยวขวาได้เขาก็จะไปนะแต่เราก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ ผมว่าก็ เดี๋ยวผ่านแยกตรงนี้ไปนิดนึงแยกหน้าเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวออกเลยครับเพราะว่ารถมันติดละ รถมันติดมากเลยฮะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ครับขนาดระยะทางไม่ไกลนะยังรถยังติดเยอะเลยครับ เนี่ยครับขวามือก็มอไซค์ก็ต้องขับตรงนี้ต้องระวังมองทั้งซ้ายขวาเลยครับ เดี๋ยวเสียมอไซค์เอาหูรถไปกินครับ แล้วต้องระวังรถทางซ้ายด้วย นี่ครับนี่เขามายืนซื้อทองกันเต็มเลยฮะนี่ฮะ ถ้าเพื่อนเห็นขวามือนี่ครับเขามา ต่อคิวรอซื้อทองกันครับเยอะมากเลยฮะ นี่ฮะเพื่อนเขามาต่อคิวรอซื้อทองกันนะเต็มเลยฮะ ที่ร้านฮั่วเซ่งเฮงครับร้านนี้ดังครับเนี่ยเขามาต่อคิวซื้อทองกันเต็มเลยครับ มีฮั่วเซ่งเฮงฮั่วเซ่งฮงแต่ฮั่วเซ่งเฮงนี่ดังมากเลยฮะ แม่ทองใบก็มีครับเนี่ยดังมากเลยนี่ครับ นี่คือโซนร้านทองเลยครับของเยาวราชครับตรงนี้ครับเนี่ยครับร้านทอง เนี่ยถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยจะเยอะเลยครับ อันนี้คือโซนร้านทองครับ อันนี้รู้สึกว่าจะผ่านไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะคน ตรงนี้คนจะเยอะเลยครับเขา มาซื้อของครับ ตรงนี้เขามาซื้อของไปไหว้กันครับเนี่ยครับเนี่ยข้างหน้าเนี้ย เนี่ยถ้าเพื่อนเห็นนะจะมีคนเดินเนี่ยซอยเนี้ยจะมีคนเดินเยอะเลยครับ เดินทะลุไปทะลุมาครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยจะมีคนเนี่ยเยอะเลยฮะเขามาซื้อทองด้วยครับ เนี่ยเพื่อนๆขวามือเห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนขวามือเห็นไหมฮะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยมาเป็นตลาดฮะเนี่ยเป็นตลาดแล้วก็มาซื้อของกันเนี่ยเต็มเลยฮะ มารอซื้อทองกันครับโอ้ซ้ายมือนี่ครับเป็นตลาดครับเต็มเลยฮะ เนี่ยเราก็จะไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปสุดนี้ผมก็จะขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า รถมันติดมากเลยครับ และอย่างผมต้องไปทำธุระด้วยครับ นี่ครับแต่ละร้านทองนี่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นนี่จะเห็นคนมายืนต่อคิวรอซื้อทองกันเต็มเลยนะฮะ คือไม่เขาไม่ใช่ขายนะเขาซื้อนะครับ เขาซื้อทองกันครับเขาไม่ได้ขาย พอผ่านตรงนี้ไปก็จะเป็นโซนของพาหุรัตน์แล้วครับ เนี่ยครับเยาวราช จะหมดโซนเยาวราชแล้วก็จะเป็นโซนพาหุรัตน์แล้วครับ เดี๋ยวหมดโซนนี้ไปผมก็ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงครับเพื่อนๆผ่านแยกนี้ไปก็เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีรถจอดทำให้รถติดมากเลยนะฮะ เนี่ยครับผ่านแยกนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ